ดอะไรขึ้นล่าสุดพี่น้องคะบอสนกพงศกรหมอรำเสียงหกโพสต์แบบนี้ถึง
ศิลปิน
ศิลปินที่ลงจากวง หรือว่าออกจากการเป็นบุคลากรของเสียงวิหค พี่น้องล่าสุดนะคะเมื่อวานบอสนกนะคะออกมาโพสต์แบบอุ้ยยาวเหยียดมากในเรื่องราวที่แบบนี้ว่าครูบาอาจารย์ไม่เคยสอน ไม่เคยที่จะ
อย่าหาเฮ็ด คือต้องบอกก่อนว่าสำหรับเรื่องการลาลงวงของศิลปินเนาะในช่วง
ค่ะปิดฤดูกาล
ปิดฤดูกาลนี้
อืม
เฮาเห็นเฮาติดตามมันนี่แทบทุกวงที่ศิลปินน่ะขอลาลงวงขอไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืม แมนค่ะ
หลายแฮง
มีเกือบทุกวงเลยเนาะ
เกือบทุกวงแต่ยกตัวอย่างวงเสียงวิหคเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็มีฤดูกาลนี้3คนเนาะประมาณ3 คน
ใช่
ซึ่งลงไปบอกไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปอยู่วงอื่นก็มี
อืม
หรือว่าศิลปินที่เพิ่นเปิดวงมา4ปีนี่เอา 4-5 ปีเนี่ย
ค่ะ
ศิลปินบุคลากรที่ขอลาออกไปแต่ละคนเหตุผลแบบหนึ่งแต่การกระทำอีกแบบหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ก็คือไม่โอเค
ไม่โอเค
ในเรื่องราวนี้นั่นเอง
สำหรับเรื่องนี้บอสก็ได้ออกมาโพสต์
พี่น้องคะเดี๋ยวเราจะอ่านโพสต์ให้ฟังก็คือโพสต์ที่ยาวมากๆเลยค่ะ
เมื่อคืน ค่ะ
บอสนกเขามาโพสต์พร้อมกับรูปนี้เลย
เจ๊กบนั่นก็คือบอสนั่นเองแทน่โตจะขอว่าเจ๊กบนะคะ
ใช มีเรื่องหนึ่งเจ๊กบอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟัง เรื่องของลูกน้องขอลาออก คำพูดของลูกน้องพี่น้องคะปิดฤดูกาลแล้วผมขอลาออกครับว่าสิพัก หัวหน้าวงบอกว่า โตสิไปอยู่ไสลาลาอยู่วงใด ลูกน้องบอกว่า ผมบ่ไปไสครับ ผมว่าสิไปเรียน ผมว่าสิไปเมืองนอก ผมว่าสิธุรกิจส่วนโต ผมว่าสิไปบวช ผมเมื่อยก็เลยสิลาพัก ค่าใช้จ่ายบ่พอในการที่ไปทำอย่างอื่น สุดท้ายคือไปล่ำคือเก่าตามวงต่างๆ บาบา และบอกว่าบอสโนเขาบอกว่าหนูแค่บอกว่าจะไปอยู่วงนั้นวงนี้อยากหาประสบการณ์ใหม่ก็แค่นั้น หัวหน้าวงเขาไม่ปิดกั้นหรอกฮอดทรงคาน้ำมันรถไฮ แต่มึงอย่ารักษาน้ำใจแบบพิษๆหลู่ที่หลังมันเสียความรู้สึกแห้ง หนูโตนห่านไปกับบ่เจ็บปานนี้กลัวแม่นถือกันท่าจระเข้ฟาดหางเพิ่นว่า จำไว้เด้อน้องๆทุกคนที่เป็นศิลปินของเสียงหกนะคะ อย่าหาทำไปอยู่วงไหนก็ตาม จะลาออกหรือจะลาอะไรก็ขอให้บอกตรงๆ แล้วก็บอกว่าชีวิตก็คือคนเรานะคิดอะไรก็คือวางแผนประมาณเดือนสองเดือนอยู่แล้วแหละ
ใช
หรือ่ตัดสินใจอะไรก็คือพลาด หรือรู้ตัดสินใจแบบพลาดพัง
ตัดสินใจอย่างเอียงสักอย่างเนี่ยเพิ่นคิดมาก่อนอยู่แล้วทุกคน
นั่นแหละ
ค่ะ
โอ๊ยมาเฮ็ดกับแม่กบคักแท้ลูก แบบนี้เจทั้งสี่ไม่ผ่านนะคะครูบาอาจารย์ไม่เคยสอน แล้วก็มาเหตุบอกว่า ไม่ได้หมายถึงพี่เจมส์พี่โบ พี่อ้อนนะครับ คนเหล่านี้น่ารักไปมาลาไหว้กันทุกคน อย่าโยงเด็ดขาดนั่นเอง
ย้ำไม่ได้หมายถึง3คนนี้นะคะเพราะว่า
ใช่
มันมีคนโยงแน่นอนว่า3คนนี้เพิ่งลงจากวงไป
แม่น่าจะโยงแบบว่าคนนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า แต่คือบอยก็คือกันไว้เนาะกันไว้เลย
บ่แมนเพราะว่าเรื่องแบบนี้การล่าลงวงนี่
แมนค่ะ
มันมีแล้วคือเขาก็ต้องบอกก่อนว่า
อืม
เหตุผล สิไปเรียน
อืม
ไปดูแลพ่อแม่ป่วย
อืม
ด้านสุขภาพต่างๆนานา คือจากที่เราทำข่าวหมอลำนี่เราก็เห็นคนที่พูดเหตุผลแบบนี้เยอะ
ใช
แต่สุดท้ายคุณไปขึ้นวงอื่น
่ อืม
พี่น้องหมอลำเพิ่นบ่ได้ตีกันเพิ่นบ่ได้ซังกัน
อืม
เพิ่นก็เป็นเขาเอิ้นว่าเป็นคือครอบครัวใหญ่ๆนะองค์กรหมอลำเฮานี่
แม่นค่ะ พร้อมจะ support สนับสนุนว่าถ้า
ไปอยู่ไสก็ได้แล้วจั่งบอสนี่ก็แตกออกมาจากวงระเบียบ
แมน อืม
แตกกันออกไปเพิ่นก็เป็นลูกเป็นหลานกัน
แมนถ้าจะไปก็ขอให้บอกกันตรงๆไปเลยไม่ต้องแบบว่า
แม่น
ผมจะไปเรียนครับผมจะไปทำธุรกิจส่วนตัวแต่สุดท้ายไปอยู่วงอื่น
ไปอยู่วงอื่นแล้ว
แล้วคนที่ หัวหน้าวงอ่ะได้ยินคำนั้นก็คือแบบโอ้ยก็เป็นซูแค้นเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องค่ะ
สิว่าจั่งใด แม่นค่ะ
ว่าเอาสุดท้ายเอ้าไซบอกเขาว่าสิไปเรียนไซบอกเขาว่าสิไปเฮ็ดงาน
แม่นสุดท้ายเอาเจ้าคือไปอยู่วงอื่นจั่งซั้นแล้วคือแค่ระยะเวลา
เอ้า อืม
ฤดูกาลนี้ลงจากเสียงวิหคเนาะ
อืม
ฤดูกาลหน้าโตนไปอยู่วงอื่นจั่งซี้
อืม
แป๊บเดียวคันว่าเป็นปี 2-3 ปีจั่งกลับมาเป็นหมอลำจั่งซี้ก็ว่าไปอีกแบบแต่นี่คุณน่ะ
ค่ะ แมน
คำพูดของคุณมันไม่ตรงกับการกระทำ
อืม
ซึ่งหลังจากที่พูดพวกนี้ออกไปคอมเมนต์ก็คือแตกแตนมากๆพี่น้อง
แมนค่ะลังพอเอ
พอเอภักดีจั่งซี้ก็เป็นแบบหัวหน้าระเบียบก็ได้มาคอมเมนต์
อืม แมนค่ะบอกว่าแม่นแต่วงพอบัดไดแท้เป็นเบิร์ดเพิ่นว่า
เป็นเบิร์ด
อีหลีพี่น้องค่ะ
อีหลี
เป็นเบิร์ดพอวาสนานำเฮาก็คือเงินหน่อยนำนั่นแหละพี่เจมส์ที่ก็ออกมาคอมเมนต์เหมือนกันก็คือยิ้มหัวใจนี่แหละ พี่น้องคะ เยอะมากมาย แล้วคนบอกว่าแม่นคนใดเนาะบอนกก็ว่าเลือกเบิ่งครับบอนกก็ว่า พี่น้องเยอะมากมายเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ว่าแฟนคลับว่าอย่างไรบ้างในเรื่องราวนี้
ว่าอย่างไรสำหรับโพสต์นี้นะคะ
ค่ะแล้วผมบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของพนักงานค่ะมีเข้าก็ต้องมีอ่อนบ้างมีออกบ้างอยากให้บอสมองเรื่องของปกตินะคะลูกน้องเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าจะใช้คำแบบไหนก็คืออยากจะให้บอสแบบดูแบบถนอมน้ำใจก็คือแบบอยากหาคำแบบว่า ยังไงล่ะ
หาคำที่มันดีๆบ่คะเนาะนำใจว่า
อืม
สิมาบอกตรงว่าบอสขอลาออกเด้อผมสิไปอยู่วงนั้นวงนี้
อาจจะแบบมันตรงไปหรือเปล่า
อาจจะมันตรงไปหรือเปล่าก็เลยหาเหตุผลต่างๆนานา
อ่า ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะลูกชายใครจะมาใครจะไปขอให้พงศกรยังอยู่ก็จะติดตามตลอดไปเลยค่ะพี่น้องคะแล้วมาดูคอมเมนต์นี้บอกว่าป๊าดบอสนกคือว่าถูกใจแห้งสมกับคำที่เป็นผู้นำจริงๆให้ลาดไหลเล่แบบนี้จริงแน่นอนค่ะบางครั้งคือการปิดบังหรือโกหกคือมันเสียความรู้สึกมากแม่อยู่สวีเดนมีร้านนวดเจอลูกน้องเข้าออกโกหกนั่นนี่แม่เคยสอนลูกน้องมีอะไรบอกตรงๆค่ะจะไม่เสียความรู้สึกบอสนกก็พูดออกมาดีมากอันนี้ดีจริง
ค่ะ สิว่าในคันเฮาก็บ่เคยเป็นหัวหน้าดอกแต่ว่า
อ่า อืม
เฮาก็มองในมุมของหัวหน้าเนาะคือ
ค่ะ
การที่เราขอออกจากตรงที่เดิมเนี่ยไปที่ใหม่
อืม
บางทีก็บ่จำเป็นต้องโกหกก็ได้
แมน ควรจะพูดออกมาแบบ อาจจะไม่ตรงเกินไปอาจจะแบบ ตรงเชิงอ้อมได้อยู่บ่ฮึ
เออเออเชิงอ้อมแต่ว่าในความที่บางคนอายุหน่อยๆเนี่ยเพิ่งเข้ามาหรือว่าขอไปเรียนต่อจังซี่คืออายุน้อยแล้วคุณเพิ่งเข้ามาอายุหน่อยๆนี่ว่าแต่ว่าเป็นหมอลำมาเสีย
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปหาประสบการณ์ บอสเพิ่นบ่ว่าแต่คนเด้
แม่นยิ่งจะ
เออแบบ
support เนาะในเรื่องราวนี้
ง่าย
อืม
พี่น้องศิลปินดังๆผู้ลางคนหมอลำใหญ่มา10กว่าวงยังดังก็มี
แม่นค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
อืม
คือมันเป็นเรื่องปกติเลยไปอยู่ยกตัวอย่างระเบียบแน่ประถมแน่
อืม อืม
ศิลปินผู้ไทยแน่
ค่ะ
กว่าสิมาเป็นผู้ลางคนสุดท้ายจบที่ศิลปินเดี่ยวผู้ลางคนสุดท้ายจบที่หัวหน้าวงจังซี้
อืม อืม
คือแต่ละคนมันไปในหลายทิศทางการหาประสบการณ์
แม่นแต่ส่วนมาก FC แฟนคลับก็ให้กำลังใจเข้าใจบอสเป็นอย่างมากเลยในโพสต์นี้เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
วงเสียงหกปังๆ นี่แหละ การที่แบบเป็นหัวหน้าวงใหญ่ก็ยังมีอย่างนี้แหละ คนอ่านเก่าไปคนใหม่มานี่ค่ะไผสิไปจั่งใดกะติกะสร้างกะบ่คิดบ่งอกก็ติดตามเสียงของคือเก่าเพิ่นว่าโอ้โหแล้วแฟนคลับเสียงหกคือ
ก็ติดตามคือเก่า
ถือว่า number one จริงๆไม่
เหนียวแน่น
แม่นค่ะเพิ่นแบบเหนียวแน่นอีหลีเนาะเป็นกำลังใจให้ค่ะบอสเข้าใจค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะคือสุดๆพี่น้องค่ะ
คือด้วยความที่ FC เพิ่นมาตั้งแต่สมัย บอสนกเป็นศิลปินอยู่ระเบียบเนาะแต่เป็นพระเอกอยู่ระเบียบเป็นด้านศิลปิน
อืม อืม
ดังมาแตะพูนมาเฮ็ดวงคนก็ตามมาตามมาด้วยความที่ว่าเป็นนกพงศกร
ค่ะ อืม
อยู่ด้วยความที่เป็นเสียงวิหคค่ะผู้ใดสิไปสิมามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
นั่นเอง อืม นี่ค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็มีเรื่องราวที่แบบว่า
ค่ะ
เออ นี่แหละฝากถึงเนาะ ฝากถึง
ศิลปิน
แมนว่าไม่ควรทำอย่างนี้นะครับ
ทุกคนนั่นแหละแล้ว แม่นค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องเล่าวของทางบอสนกเจ๊กบมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนนำค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ